กล่าวสวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้องสวัสดี FC เมิดสุผู้ทุกคนเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้น้องอันสิมาเฮ็ดเมนูข้าวหลามปลาหรือว่า หมกปลาใส่บังข้าวหลามนั่นแหละพ่อพี่น้อง มื้อนี้บ๊อบบี้บ่ได้ออกมาเนาะเฮา
แม่น
เดี๋ยวน้องอันสิมาเฮ็ดเมนูให้พ่อพี่น้องเบิ่ง
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกน้องอันบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนี่แหละ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเฮาสิอันนี้ก่อน
บ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อหรอ
เฮาสิสับปลา บ่เคย
บ่เคยจักเทื่อเนาะครั้งแรกเนาะพี่น้อง อยากเห็นน้องอั๋นเฮ็ดกินก็ว่ามาเบิ่งเด้อครั้งแรก
อันนี้ก็บ่เข้าซอยเอาเนาะ
อาจสิเก้อๆแหน่เพราะว่าบ่ถนัด
เนาะ
ปกติจะเฮ็ดหยังกินซะอยู่เรือนเฮ็ดหยังเป็นแหน่
ทอดไข่
<laughs> ทอดไข่กับต้มหมี่หวะ
ทอดไข่กับต้มหมี่ง่ายสุดแล้วข้อยเฮ็ดเป็น
โอ้
มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูข้าวหลามปลาให้พ่อพี่น้องเบิ่ง
ปลาข่อ
ข้อยไปยามเบ็ดมันปลามันบ่ค่อยถูกพ่อพี่น้องเอ้ย มันได้มาส่ำนี้แหละ มื้อนี้ว่าข้อยสิมาถ่ายคลิปแบบอันนี้นะแบบปลาหลายๆข้อยว่าบ่ถูก
แต่ว่าบ่ถูกซ้ำ
มันได้ส่ำนี้ก็เลย อันนี้ส่ำนี้
โอ้ปีใหม่สิซีมได้แล้วนี่ ครั้งแรกว่าเฮ็ดกินสิเป็นจั่งใด <laughs> ปกติเป็น
ฝีมือข้อย
ปกติเป็นแต่ลูกมือ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
ไหมช่วยให้อ่านไหม อ้าว แต่คือว่าสั่น แต่ว่าเฮ็ดเป็นบ่
นี่พ่อพี่น้องแล้วแหละขั้นตอนต่อไปนะ
เรียบร้อย
เบิ่งอ่านเฮ็ดกินก่อน
เดี๋ยวมันสิตำพริก
ท่าซีมเนาะไอ้พม
ตำจัก
ก็มาท่า
อืม
3-4 หมาก
ซีม
สบายดีเด้อ
มีแต่คนท่าซิ
ข้อยก็ท่าซีม
แซ่บโลดแหละ เดี๋ยวตำพริกก่อน
ป๊า ดแล้วก็เห็น
หลายโพดบ่วะ4หมาก
เผ็ดๆแหน่ก็ได้ ลามปลาที่เราสิเฮ็ดมื้อนี้มันคล้ายๆกับ หมกปลา
หมกปลาเนี่ยพ่อพี่น้อง
อืม
ตอนนี้น้องสิตำเครื่องเทศมันก่อน ตำพริก
ตำพริก
เอาพริกทอดไข่ใช่
กระเทียมบ่มีเนาะ
เทียมถูกเอามา
เทียมบ่มีเอาสิงไคเอา
อ่ะใส่สิงไคกัน
เรียบร้อย
นี่อิหยังสัตว์
นี่เด้บัง
อันนี้ บังข้าวหลาม
บังข้าวหลาม
บังข้าวหลามที่เราสิเตรียมใส่พ่อพี่น้อง เราสิเตรียมใส่ ซอยอันนี้ก่อนสิตำใส่กันเด้อ
อืมใส่สิงไค
ตำเครื่องเทศ
ฐานบ่อยากเข้าปานใด
ซอยหยาบ
แล้วก็แย่งได้หลายแล้วก็แย่ง
บ่ใส่ดอก
ลามปลาข่อเนาะมื้อนี้ รอซีมรอซีม
จานยังไม่แห้งจานเลย
ตาบางอันมาเฮ็ดเป็นมื้อน่ะหั่นลามปลานิดเนื้อเด้อ
เนาะ
สือพนิมันดามันจังสีลาย
มันจังเป็นตาแซ่บเอาข้าวนี่เราตำใส่นำกันเด้อบ่วะ
บ่เฮาสาซาวใส่
โอ้ถ้าซาวใส่ทีหลังเนาะ ปรุงเลยเป็นหยังข้อยว่าเดี๋ยวข้อยสิปรุงเลย
เออปรุงเลยเด้อ
จั่งใดก็ได้แล้วแต่ความถนัด
แล้วแต่เชฟพ่อพี่น้องเอ้ย
แล้วแต่เซล โอ้แป้งนัวใส่หลายปานใดฮะ
ตามประมาณที่ <laughs> เห็นเขาใส่
กาว
เกลือพ่อพี่น้อง
เกลือเนาะ แป้งนัวแล้วก็ใส่เกลือ
เออพอดีซ้ำ แซ่บอยู่นะข้อยสิเฮ็ดนะ
อะไรนั่นนะ
ยังเดี๋ยว ปลาแดก เทลงไปเลย พอแล้ว ตำเข้ากัน
ตำเข้ากันแล้วก็มา คลุกเข้ากันใส่ข้าว ใส่กะบัง
จานกี่โมงแล้วลูก
เขาหันโอ้เฮ้ยน้ำใช่ไหมมันจะกินได้
อืม
เครื่องเทศนี่เราบ่ชิมก็ได้พ่อพี่น้อง <laughs> มันคือสิชิมบ่ได้ข้อยว่า นี่เบิ่งหน้าตาเครื่องเทศ
อืม
เดี๋ยวสิตักออกกันเด้อ ตักออกใส่อันนี้
สวยนี่ได้สวยเนาะ
ใส่ปลา
ลง
พักอะไรนี่มีวะ พักอีหยังวะผักหอมอยู่เทิงอะนะ
อืมเบิดอ่ะ
เอาน้ำใส่
ผักหอมจีนเฮายังก็เบิดบ่
เดี๋ยวขอไปเอาน้ำก่อน
มีนะวะ
นี่จะได้กินหมดกระถางก็ได้
บ่
เออค่ะ
มันกินเทิงบ่ได้
เอาใส่นี่เลยเนาะ
กินเกิด
หรือว่าถ้าใส่บัง
เออใส่เลย
กินบ่
ใส่
บ่
ยาก
หันเลย
ล้างเขาซื่อๆบ่ล้างสถานที่น่ะ
โอ้ยนี่ผาไอ้เถอะ
โอ้
เออล้างให้มันใหญ่ซื่อ
เข้าใจแล้ว
อืม
แล้วก็ใส่น้ำนำก็ได้
นี่อันนั้น
มีน้ำเนี่ย
ผักอีเดือนี่เด้
ผักอีเดิดใส่ได้แล้วค่ะ
ได้เบิดแฮะมันจังบ่ขาว
เอาเขาใส่น้ำให้มัน ละลาย
ซอย 10อันก็เฮาเป็นคุกมือ10อัน
บ่ให้มันเหนียว แล้วเราก็คลุกเข้ากัน
ใส่น้ำนำ
ใส่น้ำนำเนาะ
ใส่จะใส่ดับเบิลเกลือ
ใส่แล้ว
เรือจะใช้ปลาบ่
เอา
ผักหอมจีนก็เหลือเส้นเดียว
คลุกเข้ากันแล้วก็ใส่น้ำนิดนึง
เอาว่าผักกะแยง
เอาผักอีเดือก็ได้นี่
ว้า
หน้าตา
อ่ะหั่นผักใส่นี่
หน้าตากะ มา
อันช่วยใส่นะ
ซอยซี่นะอยู่เสียมีผัก
เดี๋ยวจะหั่นผักใส่ งั้นจะหั่นผัก
<laughs> ตื่นเต้นวะ เฮ็ดกินครั้งแรก
ตื่นเต้นแน่นิดนึงได้เติบ เดี๋ยวสิถ้าพ่อพี่น้องอยากให้เฮ็ดเมนูหยังต่อก็คอมเมนต์มาได้เลย
ถาม
เดี๋ยวน้องอั๋นสิหา เมนูมาเฮ็ดให้พ่อพี่น้องเบิ่ง
อ่า
โอ้ใส่ผัก
อืมโอ้ยน่ากินข้าวกันใส่ผักเห็นบ่
มา
ใส่กระบังเลยบัดนี้
เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราก็สิตักใส่นี่
อ้ายใส่กระบัง
เอาบ่วงเสีย
นี่แหละมันจั่ง ตักสำบายคือกัน หลายเติบเลยนี่ข้อยว่า
อืม
น้อยเดียว หลายเติบ
ครึ่งกะวะพอได้
ปลาก็ไปยามเบ็ดมามื้อเช้านี้ เบ็ดจานนี้ใส่ ข้อยก็ไปยามเอามา
น้ำมันก็ใส่จนเบิดโลด
มันจั่งสินัว นี่พ่อพี่น้องให้ สิแล้ว
เอาเป็ดมาเอาน่ะไก่มาโอบใส่เนาะมันแซ่บเนาะใส่กระบังใหญ่ๆเนาะ
อบใส่อันนี้เนาะบังข้าวหลาม
เออว่าน้ำบักใหญ่
เนาะ
นี่แหละล่ะ
แม่น
เรียบร้อย
ขอลงก่อน เอาไว้ซิงไข่เดี๋ยวข้อยสิเอาไว้ซิงไข่อัดมันจ้ะ
ย่องย่องเมื่อหันกันเนี่ยทำเต็มปาก
ย่องบ่มันย่องก็ได้
นักอีก
อ่า
หยาดตรงไปได้อู้บ่อยากเต็มปานใด ได้เลย
ได้แล้วสำนะ
ยัดลงเลยๆเอาด้ามจ้องยัดลง
เทิงหรือบ่น่ะ
เออ เออมันถึง
โอ้
โลด ให้มันถึง
มันต้องหยาดให้มันถึงปลา
เอาออกมายากเด้อค่ะ
เออมันถึงปลา
เราก็ตัดเด้อ
ตัดเลยวะ
เราก็พาอยู่แล้วเราสิเอา
เออเราก็ผ่าคืออันนั้นเด้ผ่าคือข้าวหลาม
<laughs>
เฮียเวิร์ดใดคันเฮาบ่ถอกเอา
แม่นแหละ
เราก็คอยพาอ๋อมันก็ดึงเอาใหม่ดึงออกเออไปลุย
แล้วล่ะไป
เรียบร้อยไป
ตามมาตามข้อยสิมาเผา
นั่นแหละ
เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราก็สิได้เผา
ใส่เลยบ่
จั่งซี้แหละ ไฟส่ำนี้บ่ไหม้มั้ง หรือว่าจั่งซี้วะ เออนี่
เฮ็ดไปอ่อนๆเนาะ
ดี เดี๋ยวมาท่าเบิ่ง เผาประมาณข้อยว่าประมาณ30นาทีเนี่ยก็น่าสิสุกแหละ เพราะว่าไฟเรามันอ่อน เราต้องเผาเหิงๆ เพื่อให้ปลามันสุก หอมอยู่เดี๋ยวหอมสิงไข่เฮาตำใส่กันนั่นแหละ
อืมถึงไข่
ไปถ้าเบิ่งพ่อพี่น้องเดี๋ยว
เฮ้ย
เผาเดี๋ยวก่อน
ถ้าเบิ่งตอนสุกบ่
มาถ่าซิมกันเลย
นี่ไปได้มาเด็กกล้วยเลย
ว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านเนาะ ก็ให้
นี่มา
คนซิมคอมเมนต์มา
โอ้ว่าสิให้คะแนนเต็ม10สิได้เท่าไหร่เนาะ
แม่นไป
เต็ม10สิได้เท่าไหร่เนาะพ่อพี่น้องครั้งแรกของน้องอัน
ครั้งแรกเนี่ยน้องอันเฮ็ด
หาซิม <laughs> ว่าอยู่เพื่อนปกติก็บ่ค่อยเห็นน้องอันเนาะ ปกติเฮ็ดหยังแต่ทอดไข่ต้มมีต้มไข่เบิดนั่นล่ะ
เยอะ
บ่อย่างก็แบบเป็นลูกมือนะเนาะแต่ว่าบ่เคยปรุงเองเนาะ ครั้งแรกเนาะเดี๋ยวมาถาเบิ่งตอนมันสุก
ตำเป็นอยู่
ตำถั่วเป็นมัน
เป็นอยู่
ตำถั่วเป็นเนาะ
คั่วไข่ก็เป็น
ถั่วไข่
อ้าวไก่ที่สุกอีกแล้วนะ
ไก่สิสุกแล้ว เดี๋ยวไทยข้าวหนึ่งกระสุก
เมื่อวานนี่ดื้อเอาไปนัวมากวาน ทอดไปคอนำ
อ๋อสิไหม
หอมนะบ่
หอมหอม
สุกเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอาออกเลย
โอ้เปิดเป็น มาแกะดิ
เสร็จขี้พุ่นอันนั้นเอาแน่ฮะขี้เท้าขี้เท้าทำเบิ่ง
เท่เท่บ่เด้อ
เท่เด้อผ้า
เท
เทเอา
เท่ไปด่างโลด
จุ่มกดมันลงน้ำที่หลัง
เออ
วิเศษเอา
เสร็จแล้วเหรอ
เบิ่งเดี๋ยวขอสิไปล้างก่อนเด้อ
อืม หอมป่ะ
เจอหอมบ่อัน
หอมหอมเดี๋ยวขอสิหอมก่อน
มีกินอยู่บ่
หอม
เดี๋ยวขอสิเทอู้ยังมีน้ำอยู่
ออกเลย
ก็มีแต่เคย
ไม่ใช่น้ำ
ออกน้ำก่อน
เชื่อเหรอ ฮะ
ออกอะลง
มันมาลงห้าต้องเคาะ
มันเด็ดกะปิหมด
บ่สุกกว่าจังอัน
บ่สุกบ่เรือ
สุก ออกมาออกมาออกมา
โอ้
ใครสิเป็นคนชิมคนไหนป้าก่อนหอมบ่ละอันกระบังนะ
ใส่ซีมาให้ซี
หอมในกระบังหอม
เป็นอย่างเข้ม
เป็นจังได
เข้ม ซิมมั้ง บ่เข้มหรอกอีปีพอดี
เดี๋ยวเซฟสิซีบเองมา ชิมน้ำมันก่อน
เข้มเติมนะ
คันชิมน้ำมันสินัวเด้อ
ไปชิมตอน
กินกับข้าวพอดีเขาว่า
เป็นคือแกงอิหยังวะ หอมผักอีเดือด
ชิมตอนมันก่อน บ่ได้เข้มปานใด
น้ำมันสิเนาะ
เข้มอยู่แต่ก็ นัวเลิก ก็บ่ได้พอ
จอน
บ่ได้แห้งใส่กินกับข้าวหั่นพอดีแซ่บ
กินข้าววะ
จอนกินข้าวจอน
บายเด้อหอยไปเนาะ
เดี๋ยวข่อยสิซิมกินกับข้าว
แซ่บอยู่ มันตอนมันแซ่บๆเลย เอาสิเหมือนเพิ่ม
โอ้ย แบบอ้อมนะสภาพอีเดือน
แบบอ้อม
แบบอ้อม
แบบแกงอ้อมเนาะ
แบบ นั่นนะ แกงหัว
จะให้ปีใหม่
เออ
แกงพวกวะ
ไปซิม
แกงหัวสภาพอีเดือน
สบายดีเด้อพ่อพี่น้องซีม แต่ทำอีทเนาะ
น้องพักอีเดือนมุ้ยฝาก
หอมพออีเลย
กินกับข้าวของเขาว่า
แซ่บแซ่บแซ่บ พอดีบุเกี้ยม
เนื้อจอน
มัด แพ้
แม่เอ้ยกินหมอ
พอดีบ่เข้ม
แซ่บแซ่บบักเครื่องเพิ่นนัว
พอดีพอดี
กินกับข้าวพอดีเนาะ
ถ้าเราจับน้ำมันทำมันแบบว่ามันอาจสินัวเด้อ อันนี้เขากินตอน
อันเห็ดเป็นเสิร์ฟ
ใส่อะไรอยู่
กินใส่ได้เนาะ
แบบมุกหัวแบบ ว่า
แบบอ้อหัว
อ๋อหัวเขาเออ
ผ่านอยู่บ่ข้อยเฮ็ดนี่ผ่านเนาะ
เต็ม10ให้ประมาณ8
ถือว่าผ่าน
ผ่าน
แต่ว่าผ่านแต่ว่าให้เป็นว่าเครื่องเคียงมันบ่หลาย
เนาะข้อยว่า
พวกเป็นแบบผักหอมต้นหอมมันบ่มีหั้นนะ
ผักเทียมผักเอาไว้
ผักเทียมก็บ่ได้เอามาแต่บ้าน
มันต้องใส่ขาวเดืองหรือเสื่อม
มันใส่ข้าวธรรมดามันบ่หอมแรงปานใดเนาะ
มันนัว
ถ้าเราใส่แบบ
มันอยากเป็นคือสมน้ำ
มันแบบเขาเฮ็ดเป๊ะไง
ถ้าใส่ข้าวเบื่อมันสิหอมแรงกว่านี้แบบแซ่บ
ขาวเดืองไม่บ่ไม่วะ
เบิด
รสชาติมันก็สิออกแบบ อ๋อหัว แต่ว่ามันสิมีความหอมของเราใส่กระบัง เนาะ ผ่านอยู่ คือว่าใส่ได้อยู่
นัวเลือกเสีย
มันเด้อพ่อพี่น้อง
แซ่บใช่
กิน
พักมันหน่อยเนาะ ว่าพักมันยังไม่ใช่
หมกปลาใส่กระบัง <laughs> ยามแลงๆ
เขาลายเลยมัน
คั่วกุ้งก็มีแล้วจะคอยปรุงปลาให้น้องยาม
เนี่ย
คั่วกุ้งก้อยกุ้ง เทื่อหน้าเฮ็ดอีกเนาะมันหอมเนาะ หอมแบบอันนี้
เตรียมเครื่องมาให้มันครบ
อ้อมใส่กระบังไหลบ่เอ่ยจ้อย
เฮ็ดอ้อมผักกำลังอร่อย
เออข้อยอยากอ้อมใส่กระบังเด้
เฮ้ยอ้อมไปแกงได้เบิดนะ
เฮ็ดอ้อมเฮ็ดแกงแบบเข้าไปป่าไปดงนี่ก็เฮ็ด
มุ้ยหมอมันหอมกับบางมันแสบกว่าให้ใส่หมอ
โอ้คันไปเฮาลงเนาะแมคโครใหญ่ๆเนาะเอ่ยจ้ะเนาะ <laughs> แกงใส่แมคโครใหญ่ๆเลยอันนี้มันเป็นไม้ไผ่บ้านปลายไม้ไผ่บ้าน
ไปบังคลาม
ปลายมังคลาม
แซ่บพ่อพี่น้องฝีมือตัวเองเฮ็ด
พอใจอยู่บ่อันในฝีมือตัวเอง
นี่ว่าสิเข้มมันคือกินอะไร
ที่อยากว่าเข้ม
บอกเขาซีมหนังที่มันอยากเข้ม
ซิมน้ำมันอยากเค็มเนาะ
เพราะว่าคลุกเข้ากันใหม่มันก็ พอดี
กิน
เกินจนสิเบิด
ชื่ออะไร
<laughs> กินจนสิเบิดเลย
ปลามันหน่อย ยามเบ็ดมามันได้หน่อย
ไม่เป็นไร มันบ่แดดก็มันบ่ได้ปลามันบ่ถือ
สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะพ่อพี่น้องถ้า ขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะจนจบคลิปพ่อพี่น้องก็ขอบคุณขอบใจ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอั๋นเพื่อสิเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพ่อพี่น้องบ๊ายบาย
อ๋อขอไปหน่อย